สวัสดีค่ะ หมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 พบกับการดูดวงความรักทั้ง 7 วัน ประจำเดือนกรกฎาคม 2564 ก่อนเข้าไปดูคลิปกดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินด้วยนะคะ คลิปนี้ขอกดถูกใจแค่ 3 กดถูกใจก็พอ หมอนินจะมีการไลฟ์สดนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบแจ้งไว้ตรงนี้เลยเผื่อใครไม่ยอมฟังท้ายคลิปเพราะท้ายคลิปจะมีการแจกแจงอะไรหลายๆอย่างให้ฟังอยู่ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่ความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้น้ำหนักไปกับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ส่วนคนโสดเหมือนเดิมนะคะ หมอจัดไว้ให้ท้ายคลิป ท่านใดที่ไม่อยากฟังคำบรรยายไพ่ให้กดข้ามไปท้ายคลิปได้เลย ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเนี่ยของคนวันเสาร์เป็นคิงถือถ้วย ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจหรือว่า คิดอะไรมากมายอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่า คิงถือถ้วยเนี่ยค่อนข้างเซนซิทีฟนะค่อนข้างคิดเยอะ แล้วมันมีไพ่ Hierophant มีไพ่ The Fool เกิดขึ้นนั่นแสดงว่า ความสัมพันธ์ของคนวันเสาร์ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่อนข้างมีปัญหา ถ้าหากคู่ไหนมีการถอยความสัมพันธ์ไปแล้ว ใครที่เข้ามาส่องรู้ไว้เลยนะคะ ว่าคนวันเสาร์น่ะเขา จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากห่างหาย ไม่อยากจะ ถอยความสัมพันธ์ ไม่อยากจะนั่นหรอกเพียงแต่ว่าส่วนหนึ่งอ่ะรักมากก็เจ็บมาก ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีพอมีปัญหาปุ๊บ อาจจะทำให้ไปง้อลำบาก ปรับตัวเข้าหากันยากลำบาก ส่วนหนึ่งก็มีเรื่องค้ำคออยู่นะอาจจะศักดิ์ศรีค้ำคอหรือมันมีความไม่ถูกต้องอะไรบางอย่าง มันทำให้เขายอมรับความไม่ถูกต้องตรงนั้นไม่ได้ ใจตอนนี้ ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไร เขายึดหลักเหตุผลนะคะ ยึดหลักความเป็นจริง ของกระบวนการชีวิตเลยว่า ต่อให้รักแค่ไหน ต่อให้รู้สึกดีแค่ไหน ถ้ากลับไปอยู่ด้วยกันแล้วมัน ไม่ดีขึ้น มันยังเป็นอะไรเหมือนเดิม มันไม่มีการพัฒนา ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เขาก็ยินดีที่จะ เป็นแบบเนี้ย ให้มันคลาคาซังอยู่เงี้ย รอดูไปเรื่อยๆ รอดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆ ตอนนี้อำนาจในการตัดสินใจความเด็ดเดี่ยวในฝั่งคนวันเสาร์ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ลึกๆเนี่ยยังรักอยู่นะ แต่ความถูกต้องความชัดเจนต้องมาก่อน บางคู่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรกัน อาจจะเกิดจากการห่างไกลด้วยระยะทาง ไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลไปอบรมสัมมนาในเดือนนี้เลยต้องห่างไกลกัน บางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศ เลยทำต้องห่างให้ห่างไกล ไปทั้งที่ใจก็ยังรัก แต่ด้วยภาระหน้าที่ด้วยความจำเป็นความสำคัญของงาน อาจจะทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มาดูฟากฝั่งของคู่รักคู่ครองมี The Fool เกิดขึ้น เอามาในแง่ดราม่าก่อน ถ้าคู่นี้ถ้ามีปัญหาอะไรกัน ด้านฝั่งคู่รักคู่ครองค่อนข้าง ต้องการเป็นอิสระ ต้องการทำอะไรที่ออกนอกกรอบ เบาๆเลยอาจจะอยากสนุกอยู่ ยังไม่อยากรับผิดชอบ ยังไม่อยากมีความเป็นตัวเป็นตนในตอนนี้ ยังลั้นลากับสิ่งที่เป็น สิ่งที่ทำยังสนุกสนานบันเทิงอยู่ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ คนวันเสาร์เขาต้องทำใจแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาต้องการอิสระนะ อีกในแง่มุมนึง ถ้าคู่ไหนมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้าเราสามคน เพราะ The Fool มาเจอ The Lover ปุ๊บเนี่ย แล้วมีคิงถือดาบด้วยเนี่ย ให้ระวังถึงว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันคงต้องถึงเวลาต้องตัดสินใจเลือกแล้วอะค่ะ ว่าคุณจะอยู่ต่อหรือคุณจะพอ คุณจะแบบทำเหมือนไม่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ เพราะถ้าขึ้น The Fool เนี่ย ไพ่ของคนที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคน แล้วก็ไม่มีความจริงใจ แล้วก็ยังตัดสินใจเลือกใดๆยังไม่ได้ ยังสนุกอยู่ ยัง ลั้นลาอยู่อะค่ะ ยังคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นมันยังมีสิทธิ์ที่จะทำได้ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตกลงเป็นคู่ก็ทำไม่ได้แล้วไง ยังไงก็ขอให้พิจารณา ดีๆนะคะ เพราะว่าโอกาสที่ การถอยความสัมพันธ์มันค่อนข้างชัดมากๆเลยในเดือนกรกฎาคม แล้วคนที่จะเป็นฝ่ายโบยบินออกไปน่าจะเป็นฝั่งเนี้ย คนที่มี The Fool อยู่กับตรงเนี้ย ไพ่ยิปซีเนี่ยจะบอกแค่สถานการณ์เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ใช่ว่ามันอาจจะสลับตำแหน่งอาจจะสลับพฤติกรรมกันก็ได้ หมอไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้วก็คงต้องพูด มาดูสถานการณ์ปัจจุบันบ้าง สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในคู่คุณ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม คนหนึ่งเต็มไปด้วยความรัก ความปรารถนาดี อยาก มีความเป็นครอบครัวเป็นคู่ต่อไป แต่อีกคนหนึ่งความรู้สึกเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม แต่ถามว่าในเดือนกรกฎาเนี่ยจะตัดสายสัมพันธ์ชึบชับ ต่างคนต่างไป ยัง เมื่อมี3เหรียญคู่นี้ยังจะต้องได้พูดคุย ยังต้อง มีเรื่องให้ได้เจอกัน อาจจะเจอเพราะสายงาน อาจจะเจอเพราะภาระที่ต้องผูกกันอยู่ เช่นอาจจะต้องร่วมกันดูแลลูกดูแลเรื่อง กิจการ ธุรกิจธุรกรรมที่ทำร่วมกัน อาจจะต้องตรงนี้เลยต้องให้ผูกให้ได้เจอกัน แล้วหวังว่าจะได้เลิกราหย่าร้างกันในเดือนกรกฎาเนี่ยคงยัง แต่ต้องอยู่กันแบบขืนๆใจอ่ะ แบบขมในใจอยู่อ่ะ อีกคนนึงเห็นหน้าก็แป๊บสวง ความรู้สึกดีๆมันยังมีอยู่ แต่เห็นแล้วว่าทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิม มันเปลี่ยนไป ก็ต้องยอมรับสภาพ ยังไงก็อยากให้คู่นี้ ถ้ายัง มีเยื่อใยแล้วอีกคนนึง คิดว่าอยากจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ลองหันมาคุยกันก็ดีนะคะ แต่ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นอิสระ ไม่อยากอยู่แล้ว อะไรที่ทำปกปิดลึกลับ การทำให้อีกคนนึงรู้สึกแย่ การทรยศหักหลังก็อย่าทำเลยค่ะ บอกเลิกไปเลยมันจะได้จบ แล้วคุณทั้งคู่จะได้เป็นอิสระจริงๆ อีกคนนึงจะได้ไม่ทุกข์ เพราะรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอก รู้สึกว่าตัวเองถูกสวมเขา รู้สึกว่าไม่รักษาคำพูดนะคะ ทำบุญอะไรดี ถ้ามีเก้าไม้เท้าสี่ถ้วยอย่างเงี้ย ก่อนทำบุญมีสติก่อนค่ะ แล้วก็ อะไร ที่มันเกิดขึ้นแล้ว ยอมรับความเป็นจริง จริงๆ อย่าหลอกตัวเอง อย่ายื้อ ถ้าคิดว่ามันไม่ไหวก็อย่ายื้อ ตัวเก้าไม้เท้าเป็นตัวบอกเลยว่าอย่าฉุด อย่ารั้ง ยอมรับมัน แล้วก็ move on ถ้ามันไม่ไหวจริงๆ แต่ถ้าคิดจะฝืน ในเดือนนี้ก็ยังพอฝืนได้ไปทำบุญ ให้ทาน สวดมนต์ มีสติกับตัวเอง ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพของผู้คนโรงพยาบาลเหล่านี้ก็ได้นะคะ มาดูคนโสดวันเสาร์บ้าง คนโสดวันเสาร์เดือนกรกฎานี้เป็นอย่างไร โอ้ คนโสดนี่ดูจะ กลุ้มๆเครียดๆนะ มาดูไพ่ชี้แนะเลยนะคะ มี The Emperor มาซ้ำนะคะ มี King ถือดาบมาซ้ำนะคะ มี10เหรียญ โอเค สำหรับ คนโสดวันเสาร์ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาของคนโสดเนี่ย ขึ้น7ไม้เท้า ตอนนี้คนโสดน่ะ ในด้านความรู้สึกเหมือน เหงาอ่ะ เหมือนพยายามที่จะมีใคร เข้ามาในชีวิต ทั้งๆที่ตัวเองรู้เต็มอกเลยว่าตัวเองยังไม่พร้อม เหมือนพยายามจะมาหาอะไรสักอย่างมากลบเกลื่อนแผล มาทำให้ตัวเองแอคทีฟ ให้ตัวเอง มีอะไรทำไม่เหงาอ่ะ คือถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย ทบทวนก่อนนะ ถ้าเกิดมีความรู้สึกอยากมีใคร เพียงเพราะไม่มีใครเนี่ย ไม่ใช่อยากมีใคร เพราะเห็นว่าเขาคู่ควรจึงจะมีเนี่ย อย่าคิดทำแบบนั้นนะคะ เพราะไพ่ข้างหน้าเนี่ยมันค่อนข้างทุลักทุเลอะ คนที่จะเข้ามาในตอนนี้ คนที่ใช่ที่คลิกมันยังไม่มีเข้ามา ถ้าเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่า ที่กลับมายึดยื้อกันอยู่ ทั้งๆที่อาจจะมีการปฏิเสธไปแล้ว แต่มันยังมีการยื้อ จากใครบางคนฝั่งไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคนโสด วันเสาร์ที่บอกว่าตัวเองโสดอ่ะ จริงๆนะอาจจะถูกปฏิเสธจนโสดไปแล้ว แต่ยังยอมรับสถานการณ์นั้นไม่ได้ อาจจะมีคนเก่าย้อนเข้ามา แต่ถ้าไม่มีใครเข้ามาเลยเนี่ย ไพ่สี่ดาบส่วนใหญ่จะ เป็นเหมือนทางผ่านเข้ามาค่ะ ยังไม่ใช่ ยังไม่คลิก มันทำให้ความสัมพันธ์น่ะ เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เป็นไปด้วยความคิดมาก กลัว มีแล้วจะเป็นเหมือนคนเก่าคนก่อนไหม จะเริ่มต้นเปิดตัวเปิดใจกับใครก็ไม่เต็มที่กักกัก กักไม่พอบางทีมีระแวงมีคิดมากด้วยทำให้ความสัมพันธ์ที่เป็นไปเนี่ย ค่อนข้างดำเนินไปอย่างช้าๆดูกันไปเรื่อยๆเต็มไปด้วยความกังวลต้องปรับต้อง จูนกันทั้งคู่เลยอีกคนนึงเนี่ยพยายามทำคะแนนพยายามประคับประคองแต่อีกคนนึงอ่ะ มาด้วยทรงที่พังอ่ะ แล้วให้อีกคนนึงซ่อมอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะ ถามว่าคบกันได้ไหมคบกันได้แต่ต้องดูยาวๆเพราะถ้าอัศวินถือเหรียญนั่งนิ่งยืนจ้องเขม็งอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กัน ระหว่างเส้นทางในการคบกันไม่ง่ายเลยนะ กับคนที่จะเข้ามาในรอบเนี้ย ไพ่ชี้แนะบอกว่า ถ้าหากจะมีใครเข้ามาจริงๆสักคนเนี่ย ขอให้มีความเชื่อมั่นขอให้มีความจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ อย่าแสดงความเป็นเจ้าของอย่างรุนแรงจนเกินไปเพราะ The Emperor กับ King ถือดาบมีความหึงหวงที่ชัดเจนมีความจุกจิกมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแสดงชัดเจน เด่นอย่างเดียวคือจริงจังจริงใจเมื่อไพ่ชี้แนะบอกว่าขอให้มีความจริงจังจริงใจข้อเสียของไพ่สองใบเนี้ย แสดงตัวตนชัดเจนอยากเป็นเจ้าของอยากครอบครองอย่าพึ่ง ขอให้คบกันเหมือน ดูกันไปนานๆแบบเหมือนเป็นเพื่อนดูกันไปคบกันไป ดีร้ายยังไงปรับกันไปแต่ละวันอย่างเนี้ยจะคบกันได้ยืดยาวยาวนาน ถึงแม้จะหันหลังให้กันไปแล้วก็ยังสามารถเป็นเพื่อนที่ดีกันได้ ยังเป็นคนที่มีความรู้สึกดีๆให้กันดีไม่ดีหันหลังให้ไปแล้วอาจจะได้เพื่อนที่แบบ เพื่อนที่ดีเหมือนเป็นญาติเป็นครอบครัวมาเพิ่มก็ได้นะคะเพราะถ้าจบด้วย10เหรียญนั่นแสดงว่า คนใน กลุ่มของคุณก็เห็นดีเห็นงามกับความสัมพันธ์นี้ แล้วถ้าจบไปแล้วเขาก็ยัง ไม่เป็นตัวเชียร์ให้แตกแยกอ่ะ ยังสามารถมองหน้ากันติด แล้วถ้าคบกันไปยาวๆนานๆแล้วคุณให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ต่อไป มันจะพัฒนาดีขึ้นจากที่เป็นอยู่ ค่อนข้างมาก แต่ไม่กล้าฟันว่าจะเป็นรักครั้งสุดท้ายเพราะมันต้องผ่านเรื่องราวกันพอสมควร แล้วฤทธิ์ของไพ่ที่มาซ้ำตรงเนี้ย ถึง2ใบนั่นแสดงว่าความเป็นเจ้าของการแสดงตัวกันอยากให้เปิดตัวเป็น Official มันแรง จนทำให้ เกิดความทุกข์ ให้กับความสัมพันธ์ยังไงไปค่อยๆปรับกันนะคะทำบุญอะไรดีสำหรับคนโสด4ดาบ9ดาบทำบุญลงศพเลยค่ะ ปล่อยชีวิตสัตว์ไปเสริมนะเราพา แฟนคนนั้นน่ะที่เราคิดจะคั่วคิดจะคุยกันน่ะไปด้วยกัน แล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเขาอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอะค่ะถามคำตอบคำพูดน้อย เป็นคนขี้น้อยใจเซนซิทีฟ ในขณะที่คุณมีความชัดเจนค่อนข้างสูงอะคนวันเสาร์นะถ้า7ไม้เท้าเนี่ยชัดเจนสูงมากจริงจังมาก ลดทอนตรงนี้ลงหน่อยนึงเพราะว่าถ้าเขาเป็นสี่ดาบเนี่ย เขาค่อนข้างต้องการพื้นที่ส่วนตัวของเขาค่อนข้างสูง อย่าล้ำเส้นขณะที่คบกันอย่าล้ำเส้นแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ยืนยาวนะยังไงก็ลองดูนะคะ มาร่วมพูดคุยกันท้ายคลิปค่ะอย่าเพิ่งรีบกดออกก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วกรุณาจองคิวล่วงหน้านะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องติดต่อทางไลน์สะดวกที่สุดค่ะตอนนี้หมอนินมีการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะจะมีการแจ้งเตือนก่อนการไลฟ์สดเสมอทาง YouTube จะแจ้งเตือนที่หน้าชุมชนส่วนทางแฟนเพจ Facebook จะโพสต์แจ้ง ที่หน้าแฟนเพจนะคะยังไงท่านใดที่มีปัญหาใดๆที่อยากได้คำตอบเข้ามาร่วมพูดคุยฝากคำถามไว้ได้ค่ะ อย่าแบกรับอะไรไว้คนเดียว ระบายออกมาบ้างพูดออกมาบ้าง เข้าใจทุกท่านนะคะว่าตอนนี้ทุกข์มันมีเรื่องเข้ามา ทั้งเศรษฐกิจการงานความรักโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ อย่าเพิ่งท้อถอยอย่าเพิ่งถอดใจ สู้ไปด้วยกัน อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวณที่ตรงนี้มีเพื่อน เรามีกัลยาณมิตรที่ดี ลองแชร์มา ลองพูดคุย ช่วยกันประคับประคองให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ สู้ไปด้วยกันนะคะอย่าท้อ หมอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ